เคลื่อนย้ายชั่วพริบตา ทั้งห้าคนเดินออกไปท่ามกลางสายฝน และความตื่นเต้นหลังจากชัยชนะในการต่อสู้ของวันนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนการต่อสู้รอบแรก การปรากฏตัวของคู่ต่อสู้ในสนามกีฬาทำให้ทั้งทีมประหลาดใจและหวาดกลัวจริงๆ อสูรวานรชโลมเลือดปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาอีกครั้งและพาพวกเขากลับไปที่ห้องพัก ตราบใดที่พวกเขาชนะการต่อสู้ได้อีกหนึ่งรอบ พวกเขาจะได้รับอิสรภาพอีกครั้งและไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่อีกต่อไป เพียงแค่รอเรียกเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมเท่านั้น นอกจากนี้หลังจากการต่อสู้รอบที่สามพวกเขาจะไม่ถูกบังคับให้เข้าร่วมและเมื่อต้องการเข้าร่วมก็สามารถกลับมาได้ โดยที่บันทึกของทีมจะยังคงอยู่ อันที่จริงหลังจากชัยชนะติดต่อกันสามรอบเท่านั้นที่พวกเขาจะได้รับเหรียญและจากไป ข้ามีเรื่องจะถามพวกเจ้า อสูรวานรชโลมเลือดไม่ได้ออกไปทันทีหลังจากส่งพวกเขากลับไปที่ห้องพัก มีอะไร ถังซานถาม อสูรวานรชโลมเลือดกล่าวว่าพวกเจ้าสนใจจะขายรูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาหรือไม่ ไม่ขายติงไปอุทานออกมาและกำลังจะปฏิเสธ แต่ถูกถังซานขัดจังหวะด้วยท่าทาง มีข้อเสนออะไรแลกเปลี่ยน ถังซานถาม อสูรวานรชโลมเลือดกล่าวว่าพวกเจ้าสามารถรู้สถานการณ์ของคู่ต่อสู้ในรอบต่อไปได้ ถังซานยิ้มทันที ถ้าแค่นั้นก็คงไม่จำเป็น รอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏขึ้นบนหน้าของอสูรวานรชโลมเลือด เจ้าต้องเข้าใจต่อให้มันจะดีแค่ไหนเจ้าก็ต้องมีชีวิตอยู่จึงจะใช้มันได้ หากเจ้าตายก็คงไม่ได้ใช้ ถังซานกล่าวอย่างเฉยเมย ไหนเจ้าบอกว่าตามกฎของสนามกีฬาเป็นไปไม่ได้ที่จะเปิดเผยสถานการณ์ของฝ่ายตรงข้ามล่วงหน้า อสูรวานรชโลมเลือดส่ายหน้าและกล่าวว่า ก็ไม่เชิงถ้าทั้งสองฝ่ายตกลงกันก็สามารถเปิดเผยสถานการณ์ของกันและกันให้อีกฝ่ายทราบพร้อมๆกันเพื่อไม่ให้เป็นการฝ่าฝืนกฎ ถังซานกล่าวว่าแล้วแบบนี้จะมีประโยชน์อะไรกับเรากันละ อสูรวานรชโลมเลือดกล่าวว่านอกจากจะรู้ว่าต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบไหน แต่เรายังจัดคู่ต่อสู้ให้พวกเจ้าได้ด้วย ความหมายของมันชัดเจนมากถ้าถังซานและคนอื่นๆไม่ตกลงที่จะมอบรูปแบบเคลื่อนย้ายชั่วพริบตา คู่ต่อสู้ของพวกเขาในรอบต่อไปคงน่ากลัวมาก เนื่องจากการต่อสู้รอบที่สามเป็นการต่อสู้รอบบังคับรอบสุดท้าย พวกเจ้าสามารถมอบมันได้หลังจากที่ใช้มันในรอบที่สามเสร็จแล้ว อสูรวานรชโลมเลือดยังคงหลอกล่อ การแสดงออกของมันนั้นมีความหมายชัดเจนอยู่แล้ว ตราบใดที่พวกเขามอบรูปแบบวงเวท มันสามารถจัดคู่ต่อสู้ที่อ่อนแอกว่าให้กับพวกเขาและแม้กระทั่งทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะชนะในรอบที่สาม ถังซานกล่าวอย่างใจเย็นไม่มีปัญหาที่จะมอบรูปแบบวงเวทนี้ แต่เงื่อนไขของเราคือเราต้องแน่ใจว่าจะชนะทั้ง10รอบและได้รับสถานะชนชั้นสูง เป็นไปไม่ได้อสูรวานรชโลมเลือดกล่าวโดยไม่ลังเล เราไม่สามารถทำผิดกฎร้ายแรงได้หากพวกเจ้าชนะต่อเนื่องมากกว่า6รอบ รอบต่อไปจะถูกจัดการโดยผู้บริหารระดับสูง และความแข็งแกร่งของฝ่ายตรงข้ามจะต้องชนะมากกว่า6รอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นจึงไม่มีใครรับประกันได้ว่าพวกเจ้าจะชนะ ถังซานกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องพูดเราไม่สามารถมอบรูปแบบวงเวทนี้ได้ หากเราสามารถอยู่รอดและชนะได้ในที่สุด เจ้าคิดว่ารูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาของเราสามารถขายได้ราคาเท่าไหร่ มีออร่ากระพริบในดวงตาของอสูรวานรชโลมเลือด งั้นก็อย่ามาเสียใจทีหลัง ถังซานกล่าวว่าไม่เสียใจหรอกแม้ว่าเราจะแพ้ในการต่อสู้รอบที่3เราจะทำลายรูปแบบวงเวทก่อนที่เราตาย ข้ามั่นใจว่าพวกเราทำได้ดังนั้นเจ้าไม่ควรทำอะไรที่เสื่อมเสียชื่อเสียงและไม่ต้องคิดว่าหากเราตายแล้วเจ้าจะยึดรูปแบบวงเวทไป เพราะมันจะถูกเผาไปกับเรา เห็นได้ชัดว่าอสูรวานรชโลมเลือดไม่คาดคิดว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะรับมือยากขนาดนี้ ดังนั้นมันจึงพ่นลมอย่างเย็นชาหันหลังและเดินจากไป มันจะเล่นตุกติกกับเราไหม วู่ปิงจิงถามเสียงต่ำ ถังซานกล่าวว่า การต่อสู้วันนี้มุ่งเป้ามาที่เราแล้ว ทักษะของอสูรกวางวิญญาณมีอิทธิพลต่อเรามาก แต่กลยุทธ์ของพวกมันค่อนข้างมีปัญหา หากพวกมันไม่มัวแต่กวาดธาตุด้วยพลังจิตวิญญาณของพวกมันหากใช้เขตแดนพลังจิตกดทับเราแทน จะทำให้เราใช้รูปแบบเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาได้ยาก หากเป็นเช่นนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะชนะ เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่น่าจะรู้ว่าเรามีรูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตา พวกมันคงไม่กล้าแหกกฎของสนามกีฬาอย่างง่ายดาย และเหตุผลที่พวกมันหมายหัวเราสาเหตุหนึ่งคงเป็นเพราะพวกมันเลือกปฏิบัติต่อมนุษย์อย่างเรา และอีกอย่างน่าจะเป็นเพราะได้เห็นประสิทธิภาพวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตา เราจึงตกเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของมัน การถูกจับจ้องไม่ใช่เรื่องดี วู่ปิงจิงกล่าวอย่างกังวล ถังซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่า ไม่เป็นไรตราบใดที่เราชนะติดต่อกันได้สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ใช่ปัญหา พี่ใหญ่ก่อนการต่อสู้รอบที่3เรามาศึกษากลยุทธ์ใหม่กันก่อนยังคงเป็นทักษะเดิมแต่ต้องพลิกแพลงนิดหน่อย เอ๋ วู่ปิงจิงชะงักไปครู่หนึ่งและมองมาที่เขาอย่างสงสัย ถังซานกล่าวอย่างมั่นใจ เดี๋ยวก็รู้คืนนี้เราจะอยู่ห้องเดียวกันเพื่อฝึก ทันทีที่ประโยคนี้ออกมาติงไปที่อยู่ด้านข้างก็กล่าวด้วยสีหน้าโศกเศร้าทันที เสี่ยวถังเจ้าจะทิ้งข้าหรือ ถังซานไม่ใส่ใจติงไปและออกไปกับวู่ปิงจิง ปล่อยให้ติงไปจมอยู่ในความทุกข์ตามลำพัง กู่ลี่มองดูติงไปด้วยสายตาแปลกๆและกล่าวว่าเจ้าคงไม่ได้คิดอะไรแปลกๆใช่ไหม ติงไปจ้องกู่ลี่อย่างไม่พอใจและกล่าวว่า พี่ไม่เข้าใจตราบใดที่ข้าอยู่กับเสี่ยวถังข้าจะสบายใจเป็นพิเศษแม้แต่ความเร็วในการฝึกฝนก็จะเร็วขึ้น ข้าจะหาน้องชายดีๆแบบนี้ได้ที่ไหนพี่ควรโยนความคิดสกปรกทิ้งไปซะ ไม่ว่าจะถูกหมายหัวในการต่อสู้รอบที่สามหรือไม่ ถังซานไม่ได้พิจารณาคำถามนี้ ไม่สำคัญหรอกว่าจะถูกหมายหัวไม่ว่าจะฝ่าสายน้ำเชี่ยวหรือสนามรบ ตราบใดที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีผู้ทรงพลังระดับเทพ เขาสามารถจัดการกับมันได้ด้วยความสามารถในปัจจุบัน พลังสายเลือดที่เพิ่งแอบกลืนกินมาหลังการต่อสู้จากอสูรกวางวิญญาณทั้งสามตัวนั้น มีประโยชน์ต่อเนตรวิญญาณจิ้งจอก และมันค่อนข้างดีในการพัฒนาความสามารถในการควบคุมธาตุต่างๆ ในอดีตตอนที่จักรพรรดิกวางเจ็ดสีสามารถฝึกฝนถึงระดับนั้นได้ โดยอาศัยเพียงความสามารถในการควบคุมธาตุช่างน่าทึ่งมาก ในวันนี้เมื่อเห็นความสามารถของอสูรกวางวิญญาณเหล่านี้ เขาก็รู้สึกประทับใจมาก จักรพรรดิกวางเจ็ดสียังสามารถทำได้ แล้วเขาซึ่งเป็นอดีตราชาเทพจะทำไม่ได้อย่างนั้นหรือ เพียงแต่อาจต้องใช้สายเลือดระดับสูงของอสูรกวางวิญญาณมากขึ้นเรื่อยๆ แน่นอนว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือการได้เลือดของจักรพรรดิกวางเจ็ดสี แต่เขาไม่รู้ว่าตอนนี้เลือดอยู่ที่ไหน ชัยชนะในการต่อสู้รอบที่สองทำให้ทีมชเรกโด่งดังในสนามกีฬา พวกเขาสามารถสังหารทีมสังหารหมู่นองเลือดภายใน3 นาที โดยการใช้รูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตา และการยิงหัวของวู่ปิงจิงสิ่งเหล่านี้กลายเป็นหัวข้อสนทนาของอสูรที่เฝ้าชมการต่อสู้ เมื่อกวนหลงเจียงกลับมาที่โรงเรียนกู้คืน ใบหน้าของเขาซีดเล็กน้อย วันนี้เขาซื้อตั๋วเพื่อดูการต่อสู้ด้วยและเห็นได้ชัดว่ามีการใช้ความสามารถบางอย่างในรอบที่สองซึ่งไม่เห็นในรอบแรก เพราะสนามกีฬามีตัวอย่างการต่อสู้รอบแรกให้ชม เมื่อวู่ปิงจิงกับถังซานถูกควบคุมให้ไม่สามารถใช้ธาตุ เขาซึ่งอยู่บนอัฒจันทร์หัวใจแทบจะวาย ต่อมาเมื่อเห็นพวกเขากลับมาควบคุมธาตุได้อีกครั้ง และเห็นการยิงหัวศัตรูที่ทรงพลังทีละตัวในพริบตาของวู่ปิงจิง เขาก็ตกใจเช่นกัน เขาต้องสำรวจตัวเองในใจบางทีลูกศิษย์ของเขาอาจเหนือกว่าตัวเองในด้านประสิทธิภาพการต่อสู้แล้วจริงๆ ตั้งแต่ถังซานมาที่โรงเรียนกู้คืน สามารถพูดได้ว่าความแข็งแกร่งของวู่ปิงจิงก้าวกระโดดขึ้นมาก และเขาก็สามารถเป็นผู้นำในหมู่คนรุ่นใหม่ได้ หลังจากการต่อสู้สามรอบพวกเขาจะสามารถเลือกว่าจะเข้าร่วมการต่อสู้และเลือกเวลาต่อสู้ได้ เมื่อถึงเวลานั้นเขาจะต้องพูดคุยกับพวกเขาและป้องกันไม่ให้พวกเขาเข้าร่วมการต่อสู้ สถานะชนชั้นสูงสำคัญแค่ไหนกัน พวกเขาได้พิสูจน์ตัวเองในการต่อสู้แบบทีมแล้วความสามารถนี้จะส่งผลต่อองค์กรมากน้อยเพียงใดในอนาคต เมื่อคิดถึงเรื่องนี้กวนหลงเจียงจึงตัดสินใจคุยกับจางห้าวซวน แน่นอนว่าเขาต้องโน้มน้าวจางห้าวซวน มิฉะนั้นถังซานจะไม่ฟังเขา แต่สิ่งที่ทำให้กวนหลงเจียงทำอะไรไม่ถูกก็คือ เมื่อเขามาที่บ้านพักของจางห้าวซวน เจ้าของบ้านกลับไม่อยู่ที่นั่นแล้ว และเขาไม่รู้ว่าจางห้าวซวนไปที่ไหน แต่เมื่อคิดว่าจางห้าวซวนสามารถทะลวงไปสู่ระดับเทพได้ทุกเมื่อ กวนหลงเจียงก็รู้สึกหมดคำจะพูด บทที่ 296 การต่อสู้ต่อเนื่องกระหายเลือด รูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตามาจากไหนกัน มันมาจากจางห้าวซวนหรือได้รับมาจากองค์กรกันนะ นี่คือสิ่งที่กวนหลงเจียงรู้สึกสงสัย เขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเลย แบบนี้ไม่รีบร้อนเกินไปหรือที่มอบสมบัติสำคัญให้เด็กๆเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมในสนามกีฬา นี่เป็นคำถามที่เขาต้องให้จางห้าวซวนอธิบายให้ชัดเจน หากสิ่งนี้ตกไปอยู่ในมือของเผ่าอสูรจะไม่สามารถเอามันกลับคืนมาได้ แต่ตอนนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเขาที่จะรีบ ตอนนี้จางห้าวซวนไม่อยู่ที่นี่ และเขาไม่เห็นทีมชเรกในสนามกีฬา สิ่งที่สมาชิกทั้งห้าของทีมชเรกไม่รู้ก็คือฉายาเทพยิงหัวของวู่ปิงจิง ไม่ได้หมายถึงแค่เขาคนเดียวแต่ทีมชเรกของพวกเขาถูกเรียกว่าทีมเทพยิงหัวโดยอสูรจำนวนมาก มีการยิงหัวในการต่อสู้สองครั้งติดต่อกัน และเสียงระเบิดนั้นยอดเยี่ยมมากในสายตาของเผ่าอสูร สถานการณ์นี้ทำให้ทีมมนุษย์ถูกให้ความสนใจในเวลาอันรวดเร็ว การเดิมพันของสนามกีฬาสำหรับการต่อสู้รอบที่สามของพวกเขาได้เปิดขึ้นแล้ว และมีผู้เดิมพันค่อนข้างมาก นี่ไม่ใช่สิ่งที่ถังซานใส่ใจการต่อสู้รอบที่สามของพวกเขาไม่ได้เริ่มในวันที่สาม แต่จริงๆแล้วต้องรออีก2 วัน ถังซานไม่ได้รีบร้อนแต่วู่ปิงจิงรู้สึกไม่สบายใจเขากังวลเรื่องค่าห้องในโรงแรมด้านนอก ผ่านไปหนึ่งวันก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกหนึ่งวัน เขาครุ่นคิดกลับไปกลับมาไม่รู้กี่รอบแล้ว ถ้ารู้ว่ากลับไปไม่ได้ก็ควรเช็คเอาท์ก่อนแล้วค่อยมา แต่ตอนนี้ไม่มีทางที่จะออกไปได้ พี่ใหญ่คนนี้ก็เลยตั้งตารอการต่อสู้รอบที่สามให้มาถึงเร็วที่สุด จบการต่อสู้เมื่อไหร่จะกลับโรงแรมไปเช็คเอาท์ทันที ตอนนี้พวกเขาเข้าใจกฎการต่อสู้แบบทีมแล้ว หลังจากชนะการต่อสู้รอบที่สามแล้วเท่านั้น พวกเขาจึงจะสามารถกลับไปที่โรงเรียนกู้คืน เพื่อรอการต่อสู้รอบที่สี่ได้ ในที่สุดการต่อสู้รอบที่สามที่รอคอยก็มาถึง ยังคงเป็นอสูรวานรชโลมเลือดแต่ท่าทางของมันดูอ่อนลงมากเพราะในวันนี้มันมาด้วยรอยยิ้ม เตรียมตัวให้พร้อมการต่อสู้รอบที่สามของพวกเจ้าจะเริ่มในไม่ช้า วางใจเถอะสนามกีฬาของเรายุติธรรมมากดังนั้นคู่ต่อสู้ของพวกเจ้าจะถูกสุ่มเลือก และนี่ก็เป็นการต่อสู้รอบที่สามของฝ่ายตรงข้ามเช่นกัน หวังว่าพวกเจ้าจะพยายามอย่างเต็มที่ ให้สมกับที่พูดไว้ ในวันนี้อสูรวานรชโลมเลือดนี่พูดมากเกินไปอย่างเห็นได้ชัด เชิญนำทาง ถังซานกล่าว ภายใต้การนำของอสูรวานรชโลมเลือด ทั้งห้าถูกพาไปที่ห้องรับรอง อสูรวานรชโลมเลือดมองพวกเขาทีละคนสบายๆและกล่าวว่ามีอีกอย่างวันนี้มีผู้มาชมการต่อสู้ของพวกเจ้าเยอะมาก และมีการเปิดรับพนันมากมายถ้าต่อสู้นานๆได้ก็จะดีมากอย่าจบเร็วนัก ถังซานเหลือบมองมันแล้วกล่าวว่า ความเป็นความตายล้อเล่นได้หรือ แม้ว่ามันจะถูกปฏิเสธแต่คราวนี้อสูรวานรชโลมเลือดไม่มีการตอบโต้ใดๆมันเพียงยักไหล่แล้วกล่าวว่านี่เป็นเพียงข้อเสนอแนะพวกเจ้าน่าจะรู้ว่าหากการเดิมพันเวลาต่อสู้ทำกำไรได้มาก อาจจะมีผลประโยชน์บางอย่างให้พวกเจ้า ถังซานกล่าวว่าเข้าใจแล้วเราต้องเตรียมตัวเจ้าออกไปก่อน อสูรวานรชโลมเลือดยืนอยู่ครู่หนึ่งโดยไม่พูดอะไร ก่อนจะหันหลังและเดินออกไป ถังซานหันหน้ากลับมาเพื่อเพิ่มโชค และทั้งห้าคนรู้สึกชัดเจนว่าสภาพของพวกเขาดูเหมือนจะดีขึ้นเล็กน้อย มีโอกาสมากที่พวกเราจะได้พบกับศัตรูที่แข็งแกร่งในครั้งนี้ เตรียมพร้อมพี่ใหญ่อย่างที่เราเคยทำในการฝึกซ้อมครั้งก่อน ท่านรอสัญญาณจากข้าและเราจะเริ่ม ถังซานเตือน เอ๋คู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งมากงั้นหรือ แต่ท่าทางของอสูรวานรชโลมเลือดเมื่อกี้นี้ ถังซานกล่าวว่านั่นทำเพื่อให้เราสับสนเนื่องจากเราเปิดเผยรูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาแล้ว แม้ว่าเราทำได้ดีในสองรอบแรกแต่คู่ต่อสู้ของเราในรอบนี้ต้องไม่อ่อนแอ แน่นอนว่าเรายังคงต้องเตรียมการรูปแบบวงเวทของเรา ทุกคนระวังตัวด้วย สู้ เมื่อประตูห้องรับรองเปิดออกอีกครั้ง ทั้งห้าคนสวมหน้ากากและพร้อมที่จะต่อสู้ ยังเป็นเทพยิงหัวอ๋อไม่สิพี่ใหญ่วู้ปิงจริงที่เดินนำอยู่ข้างหน้าแถว ส่วนอีกสี่คนเดินตามหลังพวกเขาเดินเข้าไปในสนามกีฬาที่คุ้นเคย สนามกีฬาวันนี้เต็มทุกที่นั่งอันที่จริงในการต่อสู้แบบทีมไม่เคยขาดผู้ชม สำหรับการต่อสู้แบบทีมกระหายเลือด มักได้รับความสนใจจากเหล่าอสูรอยู่เสมอ แน่นอนว่าทีมชเร็กยังเป็นทีมแรกที่เข้าสู่สนาม เห็นได้ชัดว่าสนามกีฬาประเมินความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ในระดับที่สูงกว่าที่ประเมินพวกเขา แน่นอนสองรอบแรกก็เหมือนกันแต่พวกเขาก็ชนะทั้งสองรอบ ทีมเทพยิงหัวของเรามาถึงแล้วอ๋อข้าเกือบลืมชื่อเดิมของพวกเขาไปซะแล้วสิ รู้สึกว่าทีมเทพยิงหัวจะเหมาะที่สุดสำหรับทีมของพวกเขา วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าทีมเทพยิงหัวจะฉีกฝ่ายตรงข้ามได้หรือไม่ ขอเชิญด้านล่าง และคู่ต่อสู้ในวันนี้ของทีมเทพยิงหัวคือทีมแสงแดงพรากวิญญาณ ประตูทางเข้าฝั่งตรงข้ามค่อยๆเปิดออกและสายตาทุกคู่จ้องมองไปทางประตูนั้น ร่างห้าร่างยืนเคียงข้างกันค่อยๆปรากฏขึ้นในการมองเห็นของทีมชเรก กล่าวรวมๆได้ว่าสมาชิกทั้งห้าของทีมแสงแดงพรากวิญญาณเป็นเผ่าเดียวกัน เมื่อเห็นรูปร่างหน้าตาของพวกมัน ทีมชเรกทั้งห้ารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย อสูรเสือดาวใช่อสูรเสือดาวเหนือแสงไหม ติงไปอุทานออกมา ใช่แล้วฝ่ายตรงข้ามทั้งห้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นเผ่าอสูรเสือดาวทั้งหมด แต่ละตัวแข็งแกร่งและร่างเรียวยาว และดูเหมือนอสูรเสือดาวเหนือแสง ตัวที่อยู่ตรงกลางไม่ใช่อสูรเสือดาวเหนือแสง ถังซานกล่าว อสูรเสือดาวทั้งห้านั้นดูคล้ายกัน แต่รูปร่างของอสูรเสือดาวที่อยู่ตรงกลางนั้นแข็งแกร่งกว่าอย่างเห็นได้ชัด และลวดลายบนขนก็ต่างกันดูราวกับปักด้วยดิ้นเงิน ทุกลวดลายสีเงินถูกลากเป็นแนวเส้นแตกต่างจากลวดลายบนร่างของอสูรเสือดาวเหนือแสงที่เป็นกระจุก อสูรเสือดาวตัวนั้นหรือว่าจะเป็นสายเลือดสีทอง วู่ปิงจิงกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ใช่แล้วอสูรเสือดาวที่อยู่ตรงกลางดึงดูดสายตามาก แม้ว่าพวกเขาจะไม่สามารถระบุระดับการฝึกฝนของคู่ต่อสู้ได้ในขณะนี้ แต่ก็น่าแปลกใจที่คู่ต่อสู้ซึ่งเป็นสายเลือดสีทองมาเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมในสนามกีฬา อสูรเสือดาวห้าตัวเดินออกมาพร้อมกัน อสูรเสือดาวสีทองก้าวไปข้างหน้าเล็กน้อย และอีกสี่ตัวเป็นอสูรเสือดาวเหนือแสง พวกมันเดินเบาๆแต่ทุกก้าวย่างแฝงไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น อสูรเสือดาวนั้นปะทุความเร็วได้ดีที่สุด เป็นไปตามที่ถังซานคาดไว้คราวนี้คู่ต่อสู้ของพวกเขาตั้งเป้าไปที่รูปแบบการเคลื่อนย้ายชั่วพริบตา ต่อหน้าอสูรเสือดาวที่เร็วมากการเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาของพวกเขาจะส่งผลได้มากแค่ไหน อย่างไรก็ตามในขณะนี้ถังซานหัวเราะในใจ พวกเจ้าช่างเลือกคู่ต่อสู้ได้ถูกใจข้าจริงๆ ในการกำหนดคู่ต่อสู้จุดที่สำคัญที่สุดคือการเข้าใจฝ่ายตรงข้ามก่อน อย่างไรก็ตามสนามกีฬาจะรู้ได้อย่างไรว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ อสูรเสือดาวสีทองจริงๆสินะเขาควรจะกลืนกินพลังสายเลือดของมันและเก็บไว้สำรองก็น่าจะดี สายเลือดที่ถังซานกลืนกินมาก่อนหน้านี้เป็นของอสูรคชสารระดับ 9 หลังจากครอบครองแกนวิญญาณแล้วถังซานสามารถใช้พลังจิตวิญญาณอันทรงพลังเพื่อหล่อเลี้ยงพลังสายเลือดที่กลืนกินไว้ในร่างกาย โดยไม่ปล่อยให้พลังสายเลือดเหล่านี้ค่อยๆจางหายไปเหมือนปีแรกๆ ตราบเท่าที่เขาสามารถกลืนกินมันเข้ามาในร่างกายเขาก็สามารถมั่นใจได้ว่าพลังสายเลือดจะคงอยู่เป็นเวลานานและจะไม่หายไป นอกจากการฝึกฝนประจำวันแล้วเขายังศึกษาพลังสายเลือดเหล่านี้ เพื่อดูว่านอกจากการหลอมรวมของเขาเองแล้ว เขายังสามารถเปลี่ยนพลังสายเลือดเหล่านี้ได้ในระดับหนึ่ง เพื่อใช้สนับสนุนพวกพ้องของเขาในการพัฒนาความแข็งแกร่งได้หรือไม่ ถึงจะเป็นเช่นนั้นแต่เขาก็ไม่เคยคิดที่จะตามหาสายเลือดสีทองระดับ9เพื่อใช้เป็นหนูทดลองในการวิจัยของเขา แน่นอนว่าความแข็งแกร่งของผู้ทรงพลังระดับ9ที่มีสายเลือดสีทองต้องน่ากลัวมาก ความเร็วของอสูรเสือดาวเหนือแสงธรรมดานั้นเทียบได้กับการเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาหรือการเคลื่อนย้ายผ่านห้วงมิติ ดังนั้นความแข็งแกร่งของอสูรเสือดาวสีทองตัวนี้จะต้องไม่ธรรมดา